เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชมค่ะที่แฟนนางงามชาวไทยต่างก็จับตามองกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องราวของทางด้านนางงามจากประเทศกัมพูชานะคะนั่นก็คือทางด้านของพิชชี่กับนาโนนั่นเองที่ก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของพิชชี่กับนาโนนะคะได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างดุเดือดเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมจนนี่ค่ะล่าสุดเลยนะคะได้มีการประกาศชี้แจงจากบริษัท Miss Grand International จำกัดค่ะโดยทางด้านของเพจ Miss Grand Thailand นะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะว่าประกาศชี้แจงจากบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนขอชี้แจงว่าบริษัทเนี่ยได้ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีต่อพิชชี่นะคะแล้วก็นาโนค่ะในความผิดฐานหมิ่นประมาทนะคะโดยการใช้โฆษณาค่ะแล้วก็ละเมิดสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาของบริษัทนะคะหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยเผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านสื่อสังคมออนไลน์ค่ะซึ่งมีเนื้อหาที่ใส่ความบริษัทแล้วก็ผู้บริหารนะคะรวมถึงใช้ถ้อยคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมอย่างรุนแรงค่ะบริษัทเนี่ยจึงขอเรียนให้ทราบว่าหากบุคคลทั้งสองเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายทันทีนะคะแล้วก็ทางบริษัทจะติดตามคดีจนถึงที่สุดค่ะพร้อมกันนี้นะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของเพจ Miss Grand International นะก็ได้มีการโพสต์รูปภาพของใบแจ้งความค่ะโดยเนื้อหาบางส่วนนะคะมีการระบุว่าพฤติการแห่งคดีการจับกุมโดยย่อค่ะคำให้การผู้เสียหายเรื่องนาโนแล้วก็พิชชี่นะคะข้าพเจ้าขอเรียนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องการกระทำของบุคคลซึ่งก็คือนาโนกับพิชชี่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งได้เผยแพร่คลิปวิดีโอในสื่อสังคมออนไลน์โดยมีเนื้อหาใส่ความบริษัทนะคะแล้วก็ผู้บริหารแล้วก็ใช้ถ้อยคำหยาบคายค่ะและละเมิดสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาของบริษัทซึ่งงานนี้เองนะคะทางด้านของแฟนๆนางงามค่ะต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวนะคะบางก็บอกเขาว่าเยี่ยมเลยชอบมากทำดีมากเลิศชอบ Road to Universe มาเลยจ้าบางก็บอกเขาว่าเยี่ยมทำถูกแล้วค่ะนับถือใจบริษัทไม่เพิกเฉยกรองเก็บข้อมูลทุกเม็ดทุกคลิปจริงๆนะคะบางก็บอกค่ะว่าอย่าไปกลัวสิพิชชี่นาโนต้องมานะคะรอต้อนรับอยู่มามา welcome และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าจับตามองเลยทีเดียวนะคะสำหรับทางด้านของพิชชี่กับนาโนนั่นเองซึ่งงานนี้นะคะดูเหมือนว่าหากบุคคลทั้งสองเนี่ยเดินทางเข้ามาไทยปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายทันทีเลยละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็ทำเอาแฟนๆนางงามเองต่างก็จับตามองเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะทางด้านของพิชชี่เองค่ะก็ได้มีการประกวด Miss Universe กัมพูชาอยู่นะตอนนี้นะคะซึ่งถ้าเธอเนี่ยได้เป็นตัวแทนของประเทศกัมพูชานะคะเพื่อเข้ามาประกวด Miss Universe ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยหรือไม่นะคะโอ้โหงานนี้ก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ